เอาละครับนี่แหละครับโฉมหน้าของผู้ชิงชนะเลิศทั้งสองทีมนะครับ Promotion และ Legendary ครับ เอาละครับขอเชิญ Promotion นะครับขึ้นสู่สังเวียนได้ครับ
เดี๋ยวนะครับ
อ้าว มาชมการแข่งขันกันต่อในรอบชิงชนะเลิศนะครับการแข่งขัน Lost Saga Fighting War 2012 นะครับ
ตอนนี้เริ่มแล้วนะฮะระหว่างโบโมไซชั่นกับ Legendary นะฮะ ดูจากจอ
โอ้โหแล้วด่านนี้นี่นัวก็ต้องระวังนะครับมีเสาไฟฟ้าอยู่นะฮะมีกำแพงไฟฟ้าที่ไปโดนแล้วโดนช็อตนะฮะ
นอกจากเสานี้แล้วจะเห็นตัวหัวเสาที่ยิ้มยิ้มอยู่นะฮะอันนี้ถ้าหัวมันระเบิดเมื่อไหร่นี่ก็กระเด็นเลยนะฮะ
จะล่วงเอาง่ายๆนะต้องระวัง
โดน damage แรงอยู่เหมือนกันนะฮะตอนนี้
การล่วงของ Lost Saga ไม่ใช่เรื่องดีเลยนะครับนอกจากว่าจะโดนตัดเลือดแล้วยังเสียเวลาต้องวิ่งมาช่วยเพื่อน
เสียเวลานะ
แล้วเพื่อนจะโดนยำเท้าอีก3คนนะอีก2 คนที่โดนจะต้องโดนยำนะ
กว่า ใช่ครับกว่าจะวิ่งกลับมานี่ก็เสียเปรียบอยู่เหมือนกันนะฮะ
ใช่
รู้สึกทางนี้ตอนนี้ฝั่งโบโมไซชั่นจะได้เปรียบในเลือดอยู่นะฮะ Legendary พยายามจับนะครับหนึ่งตัวนะฮะ
ครับ
แต่ติดชาวแมนก่อนนะครับ
ฮะแล้วเหมือนสายอาวุธที่จะเป็นการผลักฝั่งตรงข้ามได้ดีมากๆเลยคือทวน นะ skill ทวนนี่ผลักตกได้อย่างดีเลยทีเดียวนะ
ใช่ครับ จริงๆชาแมนนี่ถ้าเล่นเป็นนะฮะถือว่าเป็นตัวทำแต้มเหมือนกันนะฮะจังหวะเผลอๆนะครับ
มีศพแล้วหนึ่ง
อ้าว
แล้ว
ศพแล้วครับ
โปรโมชั่นครับนำไปก่อนครับ
ลีเจนเสียท่าไปหนึ่งตัวนะฮะ เป่านกหวีดนะครับไม่โดนนะฮะแก้ skill ได้
อ้าวจะตายไหมโปรโมชั่น
ตอนนี้เหลือตัวหนึ่งนะครับของฝั่งโบโมไซชั่นนะฮะ
เลือดจะหมดเลือดจะหมด
จะงัดขึ้นหรือเปล่าไม่ทันนะฮะโดนจับช็อต2ตัวเลยนะฮะตอนนี้ลองงัดลอยไม่ลอยนะฮะ
โอ้โหชักกระตุกชักกระตุก
แล้วโดนช็อตนะโดนช็อตเหลือตัวเปล่านะ
โอ้โหเรียบร้อยครับไปแล้วหนึ่งตัว
ไม่ทันนะ
ด้วยความเก่านะ เสื้อผ้าไม่อยู่แล้วไปต่อยหน้าเขาเนี่ยเขาไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะเธอไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะ ตอนนี้ 13-26 แล้ว
ช็อตลมนะฮะโดน skill ไฟก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราตัดจังหวะแป๊บหนึ่งนะครับขอเชิญทีม Born to Be นะครับกับ Professional นะฮะของคาบาวนะครับมารวมกันที่สนามแข่งด้วยนะฮะ ตอนนี้รอแข่งอยู่แล้วนะครับ
คาบาวนะครับ Born to be และ Professional นะครับ Born to be และ Professional มาที่สนามแข่งด่วนเลยนะครับ
กลับมาดู Lost Saga กันต่อดีกว่านะฮะตอนนี้นะครับฝั่งโบโมไซชั่นนะครับตามอยู่ 13-40 นะครับ Legendary ยังนำอยู่แต่ด้วยตัวละครแล้ว Legendary นี่เริ่มเสียเปรียบอยู่เหมือนกันนะฮะ
อ้าวเสมอแล้ว
40-40 นะครับเท่ากันแล้วนะฮะ
40 เท่า
มันมักจะเป็นเหตุการณ์อย่างนี้เสมอ
เอาเฮลตกครับตกเกิดอะไรขึ้น
อ้าว
ตาลายนะฮะเมื่อกี้นอนมากไปหน่อยนะฮะเดินตกเหวนะฮะกลายเป็น53-40จะงัดให้หล่นได้หรือเปล่ากิมปลามงัดแล้วนะเอาล่วงไปนะครับ1ตัว ชาวแมนนะครับหาทีเผลอนะฮะแต่จะรู้ตัวก่อนนะครับอดไปนะฮะ skill นี้ ช็อตจับ1ตัวนะฮะได้2ตัวนะครับเป่าแต่ซ้ำไม่ให้หนีนะครับ จะทำอะไรต่อได้ไหมไม่ได้นะฮะแซปเปอร์ไม่ทันนะครับ ตอนนี้ชาแมนหายไปไหนแล้ว ใช้ skill ระเบิดนะฮะ กิมพยายามหาจังหวะอยู่นะครับ แต่ด้วยฝ่ายตรงข้ามนี่ใช้โหมดเทควันโดนะฮะสามารถทำให้ไม่ต้องล้มลงไปนอนได้นะฮะ ลงไปยืนได้ในจังหวะลอยไม่ทันนะฮะ
มาตอนนี้เกมค่อนข้างสูสีครับ
ชาวแมนตอนนี้ย่ำแย่นะฮะอยู่ตรงกลางวงเป่านกหวีดนะฮะเรียกขึ้นมานะฮะจะต่อ combo ยังไงดี ตอนนี้คะแนนเท่ากันอยู่นะฮะ53 ต่อ 53 ต่อ 53นะฮะ โบโมไซชั่นตอนนี้เริ่มได้เปรียบอยู่นะฮะ ปะทุบปะตายไปอีกหนึ่งตัวนะครับฝั่ง Legendary นะครับ จับอยู่หรือเปล่าครับตอนนี้ Legendary จับอยู่หนึ่งตัว ไม่อยู่นะฮะ เรียบร้อย เป่าแต่นะฮะอยู่เลยนะครับฝั่ง Legendary จะอยู่หรือเปล่าแต่นะครับโดดหนีทันนะถ้าไม่ทันเมื่อกี้นี้โดนต่อนะฮะ ตอนนี้ฝั่งโบโมไซชั่นนะฮะเลือดเหลือตัวเดียวนะฮะที่ยังพอเต็มๆอยู่นะครับ
อ้าวแซงขึ้นมาเป็น 93-53
93 ตอนนี้โบโมไซชั่นนำอยู่นะฮะแต่ว่าตัวละครนี่เสียเปรียบนะฮะ ดูว่าจะสามารถคุมเกมตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับ พาหลุดแล้วนะครับฝั่งโบโมไซชั่นเสียไป1ตัว2ตัวนะฮะ
80 อ้าวครับไม่แน่แล้วครับไม่แน่แล้ว
โดนงัดลวกเรียโอ้โหได้จังหวะสุดท้ายนะฮะเมื่อกี้เป่านกหวีดก่อนนะฮะฝั่ง Legendary โดนไป1ตัวนะฮะ รอบแรกนะครับรอบแรกโบโมไซชั่นนำคะแนนไปก่อนนะฮะ
เดี๋ยวมาเริ่มกันในเกมที่2ครับ
โอ้นี่เราเริ่มกันแบบไม่พักเลยไอ้ผมเพิ่งเห็นนะฮะว่าตัวละครทั้ง6ตัวนี้อยู่กิลด์เดียวกันด้วยนะฮะ มาชิงชัยกันเองนะฮะ
กิวเดียวกัน
กิลด์เดียวกันนะครับเพิ่งสังเกตเห็น
อ๋อ
นะครับตอนนี้โบโมไซชั่นยังเป็นฝ่ายน้ำเงินเหมือนเดิมนะครับส่วน Legendary จะเป็นฝั่งแดงนะครับ อันนี้เป็นแผนที่นี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแผนที่นี้จะถือว่า เหวยังน้อยกว่าแผนที่เมื่อสักครู่นี้นะครับ ตอนนี้ Lighting Mage นะครับ พยายามจับอยู่2ตัวนะครับฝั่งโบโมนะฮะโดนจับนะฮะ หลุดหรือเปล่า แซปเปอร์ลงนะครับโบโมนะฮะเก็บได้1ตัวแล้วก็ตัด skill นะครับ จับได้อยู่อีก2ตัวนะครับฝั่งโบโมไซชั่น ไม่มีใครมาต่อ combo ให้นะฮะ ตอนนี้อยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแล้วนะครับของ Legendary นะครับถ้าเกิดว่าตกเหวไปนี่ก็เรียบร้อยนะ1ตัวนะครับ13คะแนนเป็นของโบโบไซชันครับ ตัวที่2ตามลงไปแต่ยังไม่ตายนะฮะถือว่าเลือดเยอะอยู่
ต้องระวังนะครับในเรื่องของการตกเหวนะครับแหมเพราะว่า เสียพลังนะครับ
ครับผมตอนนี้ Legendary นะครับพยายามที่จะจัดการให้ได้นะฮะ งัดลอยไปไม่เบาไปนะฮะ อีกทีนึงครับซ้ำเรียบร้อยครับได้13คะแนนนะครับของ Legendary นะฮะ ตอนนี้ เป่าแต่นะครับจับอยู่1ตัวนะฮะ เพื่อนมาต่อคอมโบนะครับ เก็บไป1ตัวนะครับฝั่งโบโบไซชันนะฮะนำคะแนนไปที่26-13นะครับแต่ว่าพรินซี่นะครับตอนนี้แย่แล้วนะครับเหลืออาวุธเพียงชิ้นเดียวนะฮะ อีกทีเดียวนะครับโดนเปดไฟลง skill ตายนะฮะ ตอนนี้รู้สึกว่าฝั่ง Legendary นะครับจะทำฟอร์มได้ดีกว่านะครับนำคะแนนไปก่อน 40-26 นะครับ หลังจากเปิดเกมมาได้ตามไปอยู่แค่ 13-0 นะฮะ ตอนนี้ตัด skill นะครับ จะทันหรือเปล่า มันต้องมีตัวตกเหวสักตัวแล้วนะ ตอนนี้หล่นไปแล้วนะครับ1ตัว ตอนนี้สู้กันอยู่บนสะพานนะฮะระหว่างตัวเต๋าวอริเออร์นะฮะกับดีเซลเบเดอร์ ตัด skill อีกแล้วนะครับทางฝั่งโบโมไซชันนะฮะทำให้ฝ่ายตรงข้ามใช้ skill ไม่ได้นะครับ มีหมวกเทควันโดนะครับเอาไว้แก้นะครับ ไม่งั้นเสียจังหวะตกเหวแน่นอน ตอนนี้ Legendary นะครับเสีย1ตัวนะฮะแต้มนำแต้มเท่ากันแล้วนะฮะ40-40 ตอนนี้เปลี่ยนไป ปะทะกันทางฝั่งเกิดของโบโมชั่นนะฮะโบโมไซชันตอนนี้นะฮะ ลงชาแมนลักไก่ไม่ได้นะเสียดายนะครับอดไป อันนี้แต่จับอยู่นะฮะฝั่งโบโมไซชันนี่รู้สึกจะไม่ได้จังหวะในการโต้เลยนะฮะ ชาแมนจะลักไก่ได้อีกหรือเปล่า หรือว่าจะเจ็บตัวก่อนเรียบร้อยนะฮะชาแมนอดนะครับ ตอนนี้ Legendary เหลือ2ตัวนะฮะแต่ว่าลำบากตรงที่อยู่ฝั่งเกิดของโบโมไซชันนะฮะ อาจจะกลับมาช่วยเพื่อนไม่ทันนะครับถ้าเสียท่า ตอนนี้แซปเปอร์พยายามทำ damage ให้เยอะที่สุดนะครับ จับอยู่หรือเปล่าครับ ตอนนี้เหลืออยู่ตัวหนึ่งนะฮะสภาพรอแร่แล้วนะครับ ไม่ทันแน่ๆเลยยังมีเพื่อนมาช่วยทันนะครับเหลือแต่ไม้คทาก็ยังสู้นะฮะ เป่าแต่แล้วนะครับ ยังอยู่นะฮะเก็บของได้นะฮะมีโอกาสต่ออายุนะฮะ จะไหวหรือเปล่าเอามาอีกทีที่เรียบร้อยนะฮะโดนไม้สมายโจ๊กเกอร์เข้าไป ตอนนี้เฮลซิงลำบากแล้วนะฮะโดนจับอยู่ตรงกลาง หนีหลุดหรือเปล่าไม่น่าจะรอดนะฮะ3ตัวลุมกินโต๊ะอยู่นะฮะเรียบร้อยนะครับคะแนนนำไปแล้วนะครับโบโมชาเซนนะครับ80-53นะฮะ หล่นไปอีกหนึ่งตัวนะครับทางฝั่ง Legendary นะครับตามมาช่วยแต่โดนเก็บไปอีกหนึ่งนะฮะ รู้สึกจะลำบากนะครับ3-2กลับมาช่วยทันนะฮะตอนนี้แต่เวลาก็ผ่านไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับคะแนนฝั่งโบโมไซชั่นยังนำอยู่นะฮะ อาจจะได้เปรียบในเรื่องของบ้านเกิดนะฮะ ตกเหวแล้วเกิดเลยนะฮะตรงนี้ใกล้ที่เกิดพอดี เฮลซิงนะครับลำบากนะครับเลือด จะไหวหรือเปล่าตอนนี้นะครับโบโมไซชั่นกำลังจะเสีย1ตัวนะฮะ ฝั่งนู้นตกเหวก่อนนะฮะได้มีโอกาสตั้งหลักแป๊บหนึ่งนะครับ นะฝั่งโบโมไซชั่นไม่รอนะฮะบุกก่อนเลยนะครับ เวนซี่จะโดน skill อีกหรือเปล่ารอดนะครับไม่โดนตัดแต่โดนช็อตจับนะครับระเบิด ไม่โดนโดน skill ของ Lighting Mage แทนนะฮะตอนนี้80-66
ค่อนข้างได้เปรียบนะครับทางโปรโมชั่นนะครับตามไป 80-66 อยู่ตอนนี้
ตอนนี้รู้สึกว่าฝั่งโบโมไซชั่นนะอาจจะเสียเปรียบนะครับเพราะว่าตัวละครนี่ลุยหมดแล้วต้องเรียกว่าลุยเลยนะครับ
อ้าว 80 เท่ากัน
80-80 นะฮะตัวนี้เสียไป 93-80 ตอนนี้โอกาสอยู่ที่ Legendary นะครับโบโมไซชั่นลำบากแล้วนะฮะ ต้องรีบตามเก็บนะครับถ้าพลาดนี้อาจจะเสียท่าได้นะฮะ เฮลซิงจะอยู่หรือเปล่าตอนนี้แซปเปอร์โดดขึ้นมาทันก่อนนะครับ หล่นลงไป1ตัวนะครับ2ตัวแต่ไม่ตายนะฮะโบโมไซชั่นเกือบได้คะแนนนะฮะจังหวะเมื่อกี้ ตอนนี้สภาพฝั่ง Legendary ลำบากหน่อยนะฮะถึงแม้จะคะแนนเดียวชนะนะครับแต่ว่าเลือดตัวละครนี่ น่าห่วงนะครับ2ตัว
แหมโดนนี่น่าจะไม่รอดนะครับทีเดียว
ติด combo ทีเดียวนี่จบเลยนะฮะ
บุกเข้ามา บุกเข้ามาตี
เอาละครับตอนนี้เริ่มแรกนะจับอยู่นะครับตอนนี้ชาวแมนลงเวทติดนัวอยู่นะฮะรอจังหวะเป่านกหวีด
โอ้โห ลง skill ครับ
ช็อตอยู่หรือเปล่าไม่อยู่นะครับตอนนี้เต๋าติดนะครับโดนหมอจิ้มนะฮะ2ทีไม่มีใครต่อ combo ให้นะฮะรอดไปนะครับทางฝั่ง Legendary ตอนนี้ลอยอยู่นะฮะอีกทีเดียวเรียบร้อยนะฮะตอนนี้
เรียบร้อยครับโอ้โหพลิกกลับมา
คะแนนตกเป็นฝั่งของโบโมไซชั่นนะฮะตอนนี้นะครับรอบที่2รอบเมื่อสักครู่นี้ลุ้นดีเหมือนกันนะ
ก็ถือว่าตอนนี้โปรโมชั่นนำไปแล้วครับ2-0 แมตช์นะครับ
ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างวางระเบิดไว้ก่อนนะเป็นการยึดพื้นที่ไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามเข้ามาบุกแบบสบายๆนะ เรียกว่า ระเบิดโดนไถ่เกี้ยงหมดแล้วนะฮะ ทางฝั่งโบโมนะฮะจับอยู่หรือเปล่าครับแซปเปอร์2ตัวเป่านกหวีดเก็บอีก1ตัวจะหล่นหรือเปล่า อีกแล้ว ไม่หล่นหล่นไปแล้วนะฮะนึกว่าไม่หล่นนะครับเมื่อสักครู่นี้ เอาละฮะตัด skill นะครับชาวแมนลงเว้นลักไก่ได้นะครับแต่หลุดซะก่อนนะฮะ เป่าแต่นะครับจับอยู่2ตัวเลยนะฮะชาวแมนมาช่วยนะครับแต่ไม่โดนนะฮะ
ก็สำหรับเกมนี้ถ้าโบโมซิชั่นชนะนะครับก็จะเป็นแชมป์ทันทีนะครับ
อันนี้แรงกดดันไปอยู่ที่ฝั่ง Legendary นะครับว่าจะต้องชนะเกมนี้ให้ได้นะครับ จะหล่นหรือว่าเอาช่วยทันนะฮะ ตอนนี้ รอจังหวะอยู่นะครับ โดนหมอจับ skill ยกขึ้นมานะฮะเป่าแต่จับให้อยู่นะฮะ3ตัวทางนี้ฝั่งโบโมไซชั่นลำบากนะครับจะหนีหลุดออกมาได้หรือเปล่า อีก1ตัวนะครับเพนซี่นะครับตอนนี้หมวกหลุดไปแล้วนะฮะ เรียบร้อยนะครับเพนซี่ศพแรกเลยนะครับทางฝั่ง Legendary เก็บไปก่อน 13-0 นะฮะเฮลซิงยังจับอยู่นะฮะไม่ปล่อยหลุดนะครับตอนนี้ แล้วครับมีเพื่อนมาช่วยจับ combo ให้นะฮะเสริมต่อตอนไม่หล่นนะฮะนึกว่าจะไม่หล่นนะฮะ ตอนนี้ฝั่ง Legendary นะครับเก็บไป2นะครับ 26-0 แต่สภาพตัวละครก็เกือบจะลุยนะฮะ จังหวะเมื่อกี้ถือว่าสลับกัน combo ได้ดีนะฮะไม่งั้นเสียจังหวะแน่นอน เฮลซิงครับตกที่นั่งลำบากแล้วนะครับตอนนี้ถ้าเพื่อนไม่มาช่วยนี่แย่นะฮะเรียบร้อยครับเฮลซิง
อ้าวเรียบร้อย ตามมาหนึ่งตัวครับ
คะแนน
13-26
นะครับชิดครับชิดจะอยู่หรือเปล่าโดนงัดนะครับล่วงไหมเป่านกหวีดหันหลังหันหน้าเอาโดนตีก่อนนะไม่ได้หันเลยนะฮะ ต่อตัวเดียวแล้วนะครับตอนนี้ ฝั่งนี้ผัดกันฮิวก่อนนะฮะเอาเลือดไว้ มาช่วยทันนะครับทางฝั่ง Legendary นึกว่าจะปล่อยเพื่อนโดดเดี่ยวซะแล้ว ตอนนี้โบโมไซชั่นลุมตัวเดียวนะฮะ หลุดออกมาได้นะครับไม่โดนนะฮะ ดีเซอร์จะใช้ skill งัดให้หล่นได้หรือเปล่าไม่ทันนะฮะติด skill ซะก่อน เอาแล้วครับอีกหนึ่งตัวนะฮะทางฝั่งโบโมไซชั่นมีแววว่าจะหล่นนะฮะแต่ลุกขึ้นมายืนได้ช็อตนะครับ ตอนนี้ ET Solution นะฮะ ลุยหมดแล้วนะฮะ จะเอายังไงต่อครับ
ตัวเปล่าแล้วครับเหลือแต่เสื้อผ้า
คนละที
เหลือแต่เสื้อผ้า
ยิ้มโอ้ยยิ้มไม่ได้โด
โอ้โห
น จังหวะเมื่อกี้ยอมลงทุนนะฮะเก็บคะแนนเพื่อนไปคนละที
เหลือเก่ง
ชาวแมนลักไก่นะครับแต่ติดช็อตแล้วโดนจังหวะตัด skill ซะก่อน โดนตัด skill ออก delay นะครับไม่มีแล้วนะฮะ เอาหล่นลงไปหนึ่งตัวนะครับทางฝั่งโบโมไซชั่นคะแนนอยู่ที่ Legendary นะครับ 53-40 นะฮะ
อ้าวสถานการณ์เริ่ม ยังไงครับ
ตอนนี้ยังไงอยู่นะฮะ66-40 นะครับรู้สึกฝั่งนี้ตอนนี้รอบนี้นะฮะโบโมไซชั่นนี่จะเสียท่าเยอะอยู่เหมือนกันนะ
อ้าวหลุดมาตัวหนึ่งโดนลุมโดนลุม
เอาปล่อยให้เพื่อนโดนลุมนะฮะ จะไหวหรือเปล่าหนีไหวไหมหนีไหวไหมจับช็อตนะฮะ เอาละ skill ยาวกว่านะฮะ
ล็อกไว้ครับ โอ้โห
โอ้โห
ซับซับซับ
โอ้โหเป่าแต่ซ้ำนะฮะ ตอนนี้มันไม่มีจังหวะนะฮะไม่งั้นแซบซ้ำนะโอ้โหเก็บเรียบเลยนะครับ66-66 ตอนนี้โบโมไซชั่นเอาคะแนนคืนมาได้นะครับ
ดูเหมือนจะกลับมาได้เปรียบครับโปรโมชั่นเมื่อสักครู่นี้
ตอนนี้มีตัวเก็บไก่ว่าฮะ
อ้าวลื่นลง
เอาโหลดไหมโหลดไปหนึ่งตัวนะเฮลซิงตอนนี้ก็อยู่ในสภาพน่าระวังนะฮะเพราะว่าไม่มีเหลืออะไรแล้ว โดนติดหนึ่งทีนะล่วงแน่นอน
ล่วงอีกแล้วครับแม่เรียบร้อยครับ80
เอาละครับ80-66โบโมไซชั่นนำอยู่นะฮะ
จะเป็นแชมป์ประเทศไทยหรือไม่ครับโปรโมชั่น
อีกอึดใจเดียวจับอยู่หรือเปล่าใช้ skill แล้วนะฮะไม่อยู่นะครับนัวกันอยู่นะตอนนี้ ฝั่งลีเจนดารี่นะครับแก้ทางออกมาก่อนนะฮะ เป็นไฟนะครับโดนช็อตนะครับจับอยู่ตัวหนึ่งแล้วนะฮะแซปเปอร์ทำงานทันทีนะครับหลังจากจับอยู่
ยังไงครับแหมได้เปรียบพอสมควรอ้าวตกเรียบร้อย
หล่นลงไปนะฮะ 93-66
93ตัวเดียว
จะหล่นอีกหรือเปล่า ตัวสุดท้ายนะเอาเป่านกหวีดแล้วนะครับมีลุ้นนะฮะมีลุ้น ชาวแม
จะเป็นแชมป์ประเทศไทยหรือไม่ครับ
นทำอะไรไม่ได้นะฮะเป่านกหวีด
โปรโมชั่น
งัดไม่โดนนะฮะ
ตีเข้าไปเอา
โอ้ยลุ้นนะลุ้นนะจังหวะนี้ลุ้นอยู่นะครับ Legendary นี่มีแววรถ2 ตัวเรียบร้อยนะฮะ Legendary พลาดท่าไปนะครับโบโมไซชั่นได้คะแนนไป2ตัวทีเดียวเลยนะฮะในรอบเดียวกันนะฮะ
ตกหล่ นครับเรียบร้อยเรียบร้อยครับโอ้โห เอาละครับและผู้ชนะในการแข่งขัน Lost Saga Fighting War 2012 นะครับได้แก่ทีมโปรโมชั่นคร
ยินัดีด้วยค่ะ
บ
คอยเติมพลังให้เราไม่ท้อ พวกเราเราวงกันเข้ามาสู่สุดหัวใจ
และนี่คือแชมป์นะคะ การแข่งขัน Lost Saga Fighting War 2012 ค่ะ